มาวันนี้เราจะมาคุยหลังเล่น Banisher Ghost of New Eden อ่ะ มาเรามาเริ่มกัน ถ้าหากเราจะพูดถึงเกมที่เรียกว่า โอ้ ถ้าหากเราอยากได้ Witcher 3 ผสมกับ God of War จะต้องออกมาเป็นเกมแบบนี้แน่นอน Banisher Ghost of New Eden ฮะ มันเป็นเกมที่เราชอบนิยามมันว่า แม่ฮะหนูอยากเล่น Witcher 3 จังเลย แต่เราก็มี Witcher 3 อยู่บ้านแล้วไงลูก แม่ฮะหนูอยากเล่น God of War จังเลย แต่เราก็มี God of War อยู่ที่บ้านแล้วไงลูก <laughs> มันเอา element ของ 2 เกมใหญ่ๆเนี่ยมารวมกัน แต่ว่าสิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันกลายเป็นแบบมันดูคล้ายเกมพวกนั้นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าเกมพวกนั้นทั้ง 2 เกม แน่นอนว่า Witcher 3 เนี่ยมันมีจุดเด่นที่ชัดเจนคือ Combat ของมันเรื่องความ flow อะไรพวกเนี้ยมันไม่เอาเลย จนถึงขนาดที่ว่ามันไปออกแบบไปเป็นเกม RPG สไตล์ที่แบบเราต้องเตรียมตัวก่อนมีการอัพ stat เตรียมยาเตรียมของนู่นนี่นั่นมากๆ แล้วค่อยสู้ Witcher 3 เป็นแบบนั้น ส่วน God of War เนี่ยก็มีความ flow ในการเล่นสูงลิ่วเป็นเกมแอคชั่นแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น Open Zone ไม่ใช่ Open World ซึ่งมันก็ทำให้เรื่องมัน linear ขึ้น แล้วก็มี puzzle มีอะไรพวกนี้ puzzle ของเกมนี้แบบมัน God of War สุดๆ ไปเลย มันก็เลยBanisher เนี่ยพยายามจะรวม 2 อย่างนี้เข้าด้วยกันรวมข้อดีทั้ง 2 อย่างก็คือ มันมี element ในการเดินเรื่องที่คล้ายๆ Witcher แต่มันก็มี element ในการต่อสู้คล้ายๆ God of War คุณทันคิดว่าระบบ Combat สนุกไหมครับสำหรับเกมนี้ เราก็บอกว่าเขาพยายามจะทำตาม God of War ใช่ไหมมันสนุกแต่ว่า God of War มันมีการเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมี progression ค่อนข้างเยอะ มันมีอาวุธหลากหลายแบบ คือสำหรับเกมนี้มันสนุกเมื่อประมาณสักแบบ 10 ชั่วโมงแรก และเกมนี้เป็นเกมแบบ 50 ชั่วโมงอะส่วนที่เหลือมันจะซ้ำและซ้ำแบบซ้ำมากๆเลยอะเรายอมรับว่า build ของ skill ทั้งของ Red และของ Antea เนี่ยมันจะเป็น build ที่ทำให้วิธีการเล่นมันต่างกัน เพราะว่ามันจะมี skill passive แปลกๆ ให้กับ skill ต่างๆ เช่น Antea มันจะมีท่าแบบ blink ใช่ไหม แล้วถ้าเราอัพให้ blink มันแรงอ่ะเราก็จะใช้ blink มากกว่า skill อื่นนั่นคือสายของเรา แต่มันก็มีสายที่แบบโอ้สายเล่น headshot สายต้องเอา Red ยิงปืน headshot แรง 3 เท่าอะไรประมาณเนี้ยคือ way ของแต่ละคนอาจจะต่างกันมัน RPG มาก แต่ว่าโดยสุดท้ายอ่ะ skill ของทั้ง 2 ตัวละครที่เราได้เล่นทั้ง Antea และ Red อ่ะก็จะเป็น3บวก3 skill ก็คือ 6 skill แค่นั้น เพราะงั้นถือว่ามันสนุกนะ แต่มันเบื่อเร็ว มัน progression มันน้อยไปนิดนึง แล้วคือถ้าเราถนัดแบบนี้เราก็จะแบบอัพสายนี้ไปเรื่อยๆ จนเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนสาย ถึงแม้เกมนี้เขาจะพยายามแก้ปัญหามาว่า เราสามารถเปลี่ยน build ได้ตลอดเวลา สามารถ re skill และอัพ skill ใหม่ได้เรื่อยๆ เมื่อเจอของที่ดีกว่านะ แต่ว่า เราก็ไม่ได้เปลี่ยน เพราะเรารู้สึกเหมือนว่าความเคยชิน หรือว่าความวาไรตี้อีกสายหนึ่งที่เราเล่นมันเล่นไม่ได้เลย เช่น สายยิง headshot เนี่ย ถ้าสมมุติเราใช้จอย เราไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นแบบคงจะใช้จอยยิงได้เก่งกว่าเราอะแต่ว่าการใช้จอยของเราก็คือแบบ 100%พึ่งพา aim assist ซึ่ง aim assist นั้นวัดกันที่ว่ามันโดนตัวอย่างเดียว มันไม่มีทางโดนหัว เพราะฉะนั้นเราคง up skill โดนหัวไม่ได้ แมทเบอร์หนึ่งสวัสดีจ้า ก่อนนี่มีนัยยะอะไรไหมครับ เราว่าชื่อของ Banisher Ghost of New Eden เนี่ยมันวูฟลนวูฟเนี่ยชอบบอกว่าจริงๆ แล้วเกมนี้มันชื่อย่อดีเนาะชื่อย่อมาเป็นปุ๊บเป็นคำว่า Begone พอดี เป็นแบบตัว B แล้วก็ Gone เนี่ย Ghost of New Eden เราว่าเกมนี้มันเจ๋งดีนะ มันเจ๋งดีนะ แล้วเราแอบไปแอบดู spoil มานิดนึงว่า ถ้าหากเรดเลือกปลุกชีพแอนเทียกลับขึ้นมา มันจะเป็นไอ้นี่นะ มันจะเป็นการหักหลังแอนเทียอะไรประมาณนี้แต่มันแล้วแต่เราให้สัญญาตอนแรกหรือตอนท้ายอะไรพวกนี้ด้วยแหละ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งอ๋อ ไล่ผีเลย Begone ใช่ใช่เป็นแบบมือปราบผี แต่ว่าแบบดู element ยังไงของมันเนี่ยนะแบบคือ Gone เนี่ยนะแบบเหมือนแบบมันมีแม่มาจาก God of War แล้ว gameplay ของมันก็คล้ายกัน ส่วนในอีกด้านหนึ่งก็คือ Banisher คำว่า Banisher มันก็คล้ายๆ Witcher ที่แบบส่วน part เนื้อเรื่องเนี่ยนะ มันก็คือมือปราบปีศาจ Witcher ก็เป็นมือปราบปีศาจแต่อันนี้เป็นผี แล้วก็โดนคนเกลียดเพราะว่าเป็นพวกเล่นแร่แปรธาตุวิชาศาสตร์มืดแปลกประหลาด มันมีความล้อมาแบบรู้เลยว่าพ่อเป็นใครแม่เป็นใครอ่ะเห็นหน้าตาลูกมันออกมาแบบนี้แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าโอเคเขาพยายามจะเป็น 2 อย่างนี้ แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือไอตัว God of War เนี่ยพูดได้ว่า Combat ของมันประมาณ 10 ชั่วโมงแรกเราว่ามัน God of War อยู่ แต่พอหลังจากนั้นอ่ะ God of War มันมีสิทธิ์ที่จะไปต่อเขาใส่อาวุธใหม่มาในจังหวะที่เหมาะสม ซึ่ง Banisher เนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เลยเป็นเกมที่ Combat เนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งของเกม พอ Combat เป็นส่วนประกอบหนึ่งของเกมเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า โอ้ ในเมื่อโอเค God of War กลายเป็นเนื้อเรื่อง part ที่มาจาก God of War เป็นแค่ส่วนประกอบของมัน แล้ว part ของ Witcher ล่ะ มันยืนพอจะอยู่ได้ไหม ก็ต้องมาดูว่าเนื้อเรื่องของมันดีไหม ซึ่งเราคาดหวังเรื่องนี้มากๆนะ เพราะว่ามันคือ Dontnod อ่ะ มันคือ Dontnod ที่แบบเราสามารถพูดได้เนาะว่า Life is Strange เป็นเกมเลือก choice ในตำนานอีกหนึ่งเกมอ่ะ คือ Dontnod นี่มันแบบอยู่ประมาณแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันอยู่ประมาณอีค่ายที่ทำ Heavy Rain Detroit อะไรพวกเนี้ย มันชื่อค่ายอะไรนะ Quantic Dream Quantic Dream คือเราให้แบบ Dontnod นี่อยู่ tier เดียวกับ Quantic Dream ในการทำเกมเลือก choice ซึ่งนั่นหมายความว่า Banisher Ghost of New Eden เนี่ย มันต้องเป็นเกมที่ choice มัน matter มันต้องสำคัญอะซึ่งในเรื่องนี้มันแปลกมากก็คือเกมมันยาวมากเดี๋ยวเราว่าอันนี้มันมืดไปใช่ไหมโอเค อันนี้มันสว่างขึ้นแล้วเนาะเราว่าเกมมันยาวมาก แล้วพอ เกมมันยาวมาก มันมีส่วนที่ถูก execute อย่างดีเลิศแล้วก็ส่วนที่เป็นฟิลเลอร์ที่แบบกลางๆอ่ะแบบ6เต็ม10อะไรพวกเนี้ยแต่ฟิลเลอร์มันเยอะฟิลเลอร์มันเยอะเกินคือส่วนที่ดีเนี่ยมีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยถ้าหากว่าเราอธิบายคร่าวๆเนี่ยนะมันจะไปอยู่tier เดียวกับประมาณแบบUbisoft ที่ไม่ใช่แบบ Assassin's Creed หรืออะไรพวกนี้นะ Assassin's Creed มันตัวเรือธงอยู่แล้ว มันจะมีอันที่เราชอบมากหลายๆอัน แต่ว่ามันจะเป็น Ubisoft ประมาณแบบFar Cry ที่ไม่ใช่ Far Cry 3อะ Far Cry Primal Avatar Frontier Pandora Star Wars Outlaw Open World ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าด้วยความที่เกมนี้มันราคาหลักพันพันพันไม่ใช่แบบพันกว่า 2,000 นะพันเดียวเลยพันเป๊ะเลยอ่ะ1,100มั้ง แล้วเราซื้อมาตอนลดราคาแบบเหลือ 600 บาท มันก็ เอ้ย คุ้มเว้ยซื้อ 600 บาท เล่นได้เกม 60 ชั่วโมงแล้ว pacing จังหวะของเกมอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ flop ไม่อะไร รักษามาตรฐานได้อย่างดีแค่มาตรฐานของมัน ไม่ถึงเกมแบบยอดมนุษย์อ่ะเออ เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเปิดราคา Banisher Ghost of New Eden ให้ดูBanisher ตัว SteamDB ของ Banisher Ghost of New Eden นั้นมันจะเป็นนี่ไงเดิมทีมันเป็นเกมราคา 1,400อ่าฮะ ซึ่งรู้สึกเหมือน1,400คนจะรู้สึกแพงเลยก็ไม่รู้ เขาก็เลยลดราคามาเหลือ1,100เป็นแบบ base price ราคา 1,190 หรือ1,200เนี่ย ซึ่งเราซื้อมาตรงประมาณเนี้ยเออลดเหลือ 595 บาท ซึ่งดูแนวโน้มในการลดดิ หลังจากนี้มันก็ต้องลดต่ำกว่า 595 อยู่แล้ว ลดครั้งล่าสุดอยู่ที่ 476 บาท เพราะฉะนั้นในการที่เราจะแบบแนะนำเกมนี้ให้คนอื่นไปเล่นน่ะ เราก็จะต้องเซตมาตรฐานไว้ว่าคุณควรจะซื้อในราคา 476 บาท หรือต่ำกว่านั้นเนาะ ซึ่งถ้าหากว่าเกมมันเป็นเกม 600 บาท 400 บาทเนี่ย เราว่าคุ้มมาก คือเราไม่เคยเห็นเกม Open World ที่สเกลใหญ่ขนาดนี้ในราคานี้ ยกเว้นเกมที่มันลด 75%ซึ่งอันนั้นเกมที่ลด 75%แปลว่าเกมที่เก่ามาก หรือไม่ก็เจ๊งมากๆ เช่นแบบ Saints Row Reboot หรือ Skull and Bone อะไรพวกเนี้ยมันจะต้องลดหนักมากๆถึงจะได้ราคาเนี้ย ซึ่งเกมเนี้ยมันคือถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่าแบบ decent น่ะแบบกลางๆ แต่ว่าคุณภาพ decent มันแปลว่าดีนะ มันอาจจะไม่ถึงกับกู๊ดแต่มันก็มีความดีของมันอยู่อ่ะเออมันไม่ใช่กลางๆ มันค่อนค่อนดีนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราว่าความที่เกมมันดีนิดหน่อยได้มาตรฐานแล้วก็ยาวมากๆอ่ะมันน่าจะได้กลุ่มตลาดของคนที่รู้สึกว่าเราต้องการ self insert เป็นเรื่องนี้ ซึ่งเราได้นะ คือแบบถ้าเกมนี้เรา self insert รู้สึก roleplay เป็นคนปราบผีนิดนึงอ่ะซึ่งมันได้ feeling นั้นเลยว่าเรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละในหมู่คนปราบผีอะแล้วก็การเลือก choice มี dilemma ได้เรื่องบ้างไม่ได้เรื่องบ้าง แต่ว่าพอเราได้อยู่กับมันนานๆอะเราก็จะเชื่อใน world นั้นไปมากขึ้นเรื่อยๆเอง เออ พอเข้าใจไหม ว่ามันประมาณนี้แหละคือแบบ50ชั่วโมงเนี่ยนะในตอนท้ายๆอ่ะเราก็มีความรู้สึกเล็กๆเหมือนกันว่าเราไม่อยากจะปล่อยแอนเทียไปเหมือนกันคือเราเข้าใจเรดมากขึ้นเรื่อยๆคือเมื่อก่อนตอนในครั้งแรกมันเกมมันจะให้เราตัดสินใจตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมว่ามาเราจะมาวางแผนการตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าถ้าหากว่าเราพาแอนเทียกลับมาได้แล้วมีโอกาสที่จะช่วยแอนเทียเนี่ยเราจะช่วยแอนเทียแบบฟื้นคืนชีพนางหรือว่าจะปล่อยให้นางไปเลยซึ่งมันได้ความว่า ไปเลยก็ไม่แย่ <laughs> ณตอนนั้นเพราะว่าเรายังไม่อินกับความรักของสองคนนี้ซึ่งเกมนี้ปูเรื่องนี้ดีเรื่องความรักของสองคนนี้มันใช้ได้เลยเรื่องการเขียนความลึกซึ้งของความสัมพันธ์ของสองคนนี้เขียนดีแต่ว่าไอตัวดำเนินเนื้อเรื่องหลักไปจริงๆเนี่ยถือว่าน่าผิดหวังตัวดำเนินเนื้อเรื่องหลักไปจริงๆเนี่ยมันคือเรื่องของความที่เราจะต้องไปปราบผีที่นิวอีเดนเราทำพลาดแอนเทียตายและหลังจากนั้นเราก็ต้องเดินทางกลับไปเพราะว่าแอนเทียเนี่ยมีความผูกพันกับที่นิวอีเดนด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วสุดท้ายเราก็จัดการได้สำเร็จบอสตัวสุดท้ายชื่อเดโบราทุกคนคงจะรู้ตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วแหละคือมันเดาได้แน่นอนว่ามันเป็นเดโบราแน่ๆแต่ว่าเกมนี้มันมีจุดเด่นที่เราว่าเป็นความเด่นที่แปลกประหลาดมากคือมันมีบทสนทนาที่วกไปวนมาแบบสุดลิ่มเลยอ่ะคือใจความของมันเนี่ยนะอาจจะมีหนึ่งประโยคที่ซ่อนอยู่ใน paragraph ใหญ่ๆหนึ่งบทสนทนาที่เขาคุยกันนะแบบบางทีเนี่ยนะพอมันเริ่มคุยกันปุ๊บเนี่ยนะเราอ่านแชทใช่ไหมแล้วเราก็งงเพราะว่าเขาคุยกันแบบถ้าเรารู้สึกได้อันนี้มันมีความไว้แบบ British โบราณด้วยเพราะว่าเท่าที่เราไปดูสตรีมเมอร์ British แบบคนยุคปัจจุบันเขาก็ไม่พูดแบบนี้กันอ่ะอันนี้มันวนไปวนมาเหมือนคนไม่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องคุยกันเยอะเลยซึ่งเราว่าภาษาก็ต้องระดับหนึ่งไม่ใช่แค่เรื่องศัพท์นะศัพท์เราว่าศัพท์เกมนี้มันโอเคมันใช้ได้เราอาจจะใช้ Google Translate ในการแปลตัวบทความซึ่งมันก็รู้เรื่องอยู่แต่ว่าสิ่งที่มันแปลกมากๆคือ grammar และบริบทของมันเนี่ยแหละมันโบราณนิดหน่อยแล้วก็ British มากๆมันก็เลยกลายเป็นมันวนๆอ่ะมันวนๆอ่ะมันจะแบบเหมือนประมาณว่าแบบถ้าเราถามว่าแบบ คุณกินข้าวหรือยังมันจะเริ่มวนว่าแบบโอ๊ยคุณตื่นกี่โมงแล้วคุณไปตลาดมาหรือยังซื้อของทำอาหารไหมผมอยากจะไปร่วมด้วยมันจะวนแบบเนี้ยอีบทสนทนาในเกมเนี้ยซึ่งสุดท้ายเราก็กลายเป็นว่าโอเคเราปล่อยผ่านบทสนทนานั้นไปมันอาจจะต้องฟังตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้ายเราค่อยสรุปคือมันแปลกันประโยคต่อประโยคเนี่ยนะอีหยังมากหรือไม่ก็ไปเปิดหน้า quest แล้วก็ดูบทสรุปว่าอีบทสนทนาเนี้ยให้อะไรเราเพิ่มขึ้นมามันเป็นแบบนั้นซะมากกว่ามันก็เลยกลายเป็นอ้าวเกมนี้พยายามจะเป็น God of War สุดท้าย God of War เป็นส่วนประกอบของเกมนี้แล้วเกมนี้ก็จะกลายเป็น Witcher 3 ซึ่งบทสนทนาก็ไม่ได้จับใจเท่า Witcher 3 มันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบของเกมนี้เหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นเกมที่สำหรับเราเป็นเกมครึ่งๆกลางๆมากเลยและน่าเสียดายมากๆเพราะว่าเกมเขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแค่นั้นไงเกมเขาตั้งใจจะเป็นสิ่งที่ใหญ่มากแบบคือไอเนื้อเรื่องคน ผี dilemma ฆาตกรอะไรประมาณเนี้ยมันถ้ามัน execute ดีๆ เล่นมาดีๆเนี่ยมันจะยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก มันสามารถเขียนได้แบบลึกลับมาก แต่ว่าเกมเนี้ยไม่เขียนแบบนั้นเนื้อเรื่องสู้ Witcher 3 ไม่ได้ชัดเจน แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Witcher 3 เนี่ยคือทุกเครื่องหมายคำถามที่ขึ้นอยู่บนแผนที่อ่ะมันน่าไปหมดเลย มันมี Random Encounter มันมีเนื้อเรื่องที่เขาเขียนอย่างหนักไว้ในนั้น Banisher มีเครื่องหมายคำถามเหมือนกัน แต่ทุกจุดที่เป็นเครื่องหมายคำถามนั้น คือจุดที่แวะฟาร์ม แวะเก็บของ แวะทำ challenge part ที่มันเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะเจอโดยบังเอิญเนี่ยไม่มีเพราะว่าทุก quest จะปรากฏอยู่บน map เสมอ มันก็จะเป็นโมเดลแบบเกม Ubisoft อะไรพวกนี้มากกว่า คือ map มันจะรกๆนิดนึง ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เปิดแผนที่ตรงนั้นน่ะ แต่ถ้ามันมี quest อยู่ตรงนั้น มันก็จะมาโผล่ขึ้นให้เราเหมือนกัน เป็นอย่างนั้น ซึ่งเราว่าตรงเนี้ยไม่ติด ตรงนี้ไม่ติด มี quest ขึ้นมาบน map ก็รู้เหมือนกัน เราจะได้ไม่ ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ไม่พลาด เราจะได้ไม่ติดขัด หรือว่าแบบ เอ้ย เราเผลอจบเกมโดยที่ยังเก็บเนื้อเรื่องไม่ครบอะไรประมาณนี้ ก็คือสิ่งที่เขาตั้งใจจะสื่อเนี่ยเราได้รับครบก็โอเคเหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือนี่คือสิ่งที่เองตั้งใจจะสื่อแล้วใช่ไหม โอ้โห อันนี้ฟังดูหยาบแต่ไม่ใช่ขนาดนั้น เกมนี้เป็นเกมถ้ามันให้คะแนนเนี่ยนะแบบตลอดทั้งเรื่องคือแบบ7เต็ม10ตลอดอ่ะไม่มีจังหวะไหนที่แบบพีคขึ้นมาสูงกว่านั้น หรือว่าลงไปต่ำกว่านั้นเลย แต่ว่าพอเราอยู่กับมันนานๆอ่ะมันจะถัวเฉลี่ยแล้วก็จางลงไปเรื่อยๆ ความ7มันจะเริ่มจางเป็น6อะไรเงี้ย เนื้อเรื่องหลักนี่ผิดคาดมาก เพราะว่ามันปูให้ดูลึกลับ มันปูให้ดูมีเรื่องราวหลายทาง ไม่ใช่หลายทางแบบนั้นนะ คือมันต้องไป เราจะต้องไปบทที่ 1 เมืองหนึ่งบทที่ 2 เมืองหนึ่งบทที่ 3 เมืองหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วในแต่ละเมืองอ่ะมันจะประติดประต่อโดยแบบเฮ้ยมันไม่น่าใช่แบบนี้ มันไม่น่าใช่แบบนั้น มันดูลึกลับซับซ้อนแบบ mysterious แต่พอไปจนถึงตอนจบอ่ะ โอ้โห <laughs> โอ้โห ช่างหน้าแบบมันธรรมดาขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องหลักเนี่ยนะ ก็ธรรมดามาก ถ้าทุกคนคิดไว้ว่า chapter 1จะเป็นยังไงนะ chapter สุดท้ายก็เป็นงั้นอ่ะ <laughs> ก็คือเรากลับมาปราบผีได้จบ แล้วเราตัดสินใจยังไงไว้กับแอนเทียทำไปตามนั้น เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นจบ จริงๆ น่าจะมีให้คะแนนไว้ด้วยนะ ส่วนปกคลิปก็น่าจะแปะคะแนนไว้สักหน่อยเผื่อเรียกแขก <laughs> จริงๆเราเป็นคนชอบจัด tier มากกว่าให้คะแนน เพราะว่าสำหรับเราคะแนนเป็นสิ่งที่สำคัญระดับหนึ่งว่าเกมที่ได้8เต็ม10ต้องดีกว่าเกมที่ได้7เต็ม10เสมอใช่ไหมแต่ว่าแบบบางคนเนี่ยเขาให้คะแนนเพราะเขารู้สึกว่าความประทับใจของเขาเป็นเกมแบบอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะเช่นแบบ ที่มันมีอะไรนะแบบช่องในตำนานนะ Gaming Dose The Last of Us 2 10เต็ม10อะ Red Dead เป็นเกม Red Dead 2 เป็นเกม 9 เต็ม 10 แปลว่า The Last of Us 2 ต้องดีกว่า Red Dead 2 สำหรับเราเป็นอย่างนั้น แต่สำหรับช่องอื่นมันไม่เป็นแบบนั้น มันเป็นความรู้สึกของเขาในจังหวะนั้น เราเลยเป็นคนชอบจัด tier list จัด tier list มากกว่าให้คะแนน ตอนจบคือแบบเหมือน quest quest หนึ่งแล้วก็จบเฉยๆ stable ธรรมดามากเลย มันรักษามาตรฐาน แต่มึงจะไม่กระโดดออกจากมาตรฐานหน่อยหรออะไรประมาณนี้แบบโอ้ ยิ่งพูดแล้วก็แบบยิ่งเหมือนจะดูหงุดหงิดนะ แต่ว่ามันเป็นความหงุดหงิดที่แบบเราคาดหวังในการมี pacing นิดนึง โดยเฉพาะเองคือคนเขียนเรื่องของ Don't Nod อะหรือเราชอบ Life is Strange โดยเฉพาะภาค True Color เนี่ยนะ คือชอบแบบ เฮ้ย อันนี้คือสุดยอด เองเป็นคนเข้าใจประเด็นในการเขียนมาก แต่ว่าพอมันเป็นเกมเนี้ย มันอ้าวอีกความเข้าใจประเด็นในการเขียน พวกนี้มันไปไหนหมดเลยอ่ะ มันไม่มีอะไร มาร้อยหรือมาเชื่อมให้แต่ละ mission ดูเชื่อมต่อกัน ใช่ มันดูทุกอันดูเป็น side quest หมดเลย แม้กระทั่ง quest หลักของเรา แล้ววิธีการปูของมันมันดูเหมือนแบบมันใส่เดโบรามันเป็นตัวหลอกมาก จนกระทั่งเราเล่นจนจบเกมแล้วก็แบบเอามึงตัวจริงเหรอเนี่ย แบบอ้าวนี่ผีมึงจริงๆเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยเฮ้ยตอนแรกเราคิดมากเลยนะว่าแบบเฮ้ยถ้าทุกคนหาว่าเดโบราเป็นแม่มดแต่เดโบราไม่ใช่ เกิดเป็นผีขึ้นมา แล้วไอ้แต่ว่าเขาไปสอนเกรซเพนนิงตันนะ ถ้ามันพลิกกลับว่าเขาเป็นแม่มดขึ้นมา อุ้ยมันต้องพลิกแบบหน้าทิ่มแน่เลยแบบโคตรอย่างร้าย อันนี้คือระดับ Witcher 3เลยถ้าเขียนแบบแนวเนี้ยแล้วมันพลิกกลับอีกทีอะแต่ว่าแบบอ้าวเอาเป็นคนบริสุทธิ์เป็นคุณครูคนหนึ่งจริงๆเหรอเนี่ยแบบอ้าวโธ <laughs> จุดอ่อนผมว่ามันดูแบบไม่ไล่ความ Impact มันไปเรื่อยๆ แล้วก็มี punchline มา hook ระเบิดตู้มใช่มันไม่บิวแต่เราว่ามันพยายามแล้ว มันพยายามบิวแล้ว แต่เหมือนแบบเขาไม่เข้าใจเขาเข้าใจประเด็นนี้นะ แต่เขาไม่เข้าใจว่ามันพลิกยังไงมันถึงจะดูแบบขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเขาพยายามใส่แง่มุมมามาก แต่มันเป็นการใส่แบบตรงไปตรงมาเกินไป เรื่องบางเรื่องเนี่ยเขียนมาก็โอเคอ่ะเฉยๆเนื้อเรื่องธรรมดา มีจังหวะเล่นคือมีอะไรให้ทำ อีกอย่างหนึ่งเรามีไอเดียนิดหน่อยเหมือนกันว่า ซึ่งเรามีไอเดียนิดหน่อยเหมือนกันว่าเกมนี้มันถูกทำลาย pacing ด้วยกิจกรรมย่อยของมัน คือการใส่ pacing เข้ามาในหลายๆช็อตอะเรารู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเราเล่นแต่ quest เหลืองแบบรวดๆไปเลยอะมันน่าจะเป็น pacing ของเกมที่ดีกว่า เกมนี้เหมือนเราเล่นยาวเกินไปอะซึ่งเกม Open World มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นอะเองทำ side quest มายิ่งใหญ่ขนาดนี้ side quest มันควรจะเป็นแบบส่วนหนึ่งในการเดินทางของ main quest บ้าง แต่ว่าเกมนี้มันไม่เชื่อมต่อกันแบบนั้นไงแล้วนั่นทำให้กลายเป็นว่าตอนที่เราแวะทำ side quest เยอะๆอะพอเรากลับมาทำ main quest อะเราลืมเนื้อเรื่องไปแล้วเพราะว่าเนื้อเรื่องมันสำคัญน้อยจัดๆมันธรรมดามากมันจางมาก แต่ในการเลือก choice ไม่ว่าคือเกมนี้มันจะเป็นแบบแต่ละคดีแต่ละคดีไปเรื่อยๆ แล้วในแต่ละคดีเราก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าจะส่งผีไปสู่สุคติ ทุคติ หรือว่าจะ จัดการคนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการจัดการคนที่เกี่ยวข้องจะเป็นส่วนหนึ่งในการคืนชีพแอนเทีย แต่ว่าเราใช้ mechanic นี้ในการสร้างความสะใจส่วนตัวเฉยๆ ซึ่งพูดได้ว่า choice บางอันเลือกได้ยากนะ แต่ choice บางอันก็คือธรรมดา ธรรมดาจะเลือกได้ยากอะบางอันมันดีจะเลือกได้ยากก็คือแบบอู้เราจะต้องส่งคนนี้ไปสู่สุคติ แต่กูก็หมั่นไส้คนนี้ชิบหายเลยเรื่องไอ้พยาบาลแอนวิงนั่นน่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะมันกด Ascent ได้ทุก choice อะหรือว่ามันไม่น่ากดสักอันเลยอะไรเงี้ยแบบไม่มีความผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากพอจนทำให้เกิดการตัดสินใจที่ยาก ซึ่งเรื่องนี้ถ้าจะชนเรื่องนี้กับ CD Projekt Red ไม่ว่าจะเป็น Witcher 3 หรือ Cyberpunk มันสู้ไม่ได้ไงเพราะว่าเกมจาก CD Projekt Red มันเดือดเรื่องการเลือก choice มาก ๆ และเองพยายามจะทำให้เราคิดว่ามันคือเกม alternative ของ Witcher 3อ่ะมันต้องดีกว่านี้แต่แน่นอนอันนั้นคือมาตรฐานบาร์ที่ค่อนข้างสูงอะสำหรับตอนนี้เราก็ต้องพูดในแง่ของ 400 กว่าบาท 60 ชั่วโมง 400 กว่าบาท 60 ชั่วโมงทำเกมอะไรออกมาก็ได้ แล้วมันไม่ใช่ 60 ชั่วโมงที่ซ้ำนะ มันเป็น 60 ชั่วโมงที่มันก็ไปเรื่อยๆของมันอะบทสนทนาสุดยอดแห่งการพายเรือวนในน้ำเกมนี้เนื้อเรื่องนะมันเดินวนในน้ำนิดนึงนะ แต่บทสนทนานี่คือแบบวนในน้ำกว่าๆอีกอะก็คืออ่านบทสรุปอะดีกว่าฟังบทสนทนามันอีก ไม่มีรายละเอียดที่น่าสนใจอะไรเลย แล้วรายละเอียดเนี่ยนะคือแบบส่วนใหญ่คิดไปเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นแบบเกมเนี้ยไอ้หลักใหญ่ใจความเนี่ยเป็นทรงประมาณนี้ ไม่น่าเชื่อว่าเราใช้เวลา 50 ชั่วโมงกับมันเนาะแต่เกมนี้มีความดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นเกม Unreal Engine 5 ที่รันได้ดีมาก เพราะว่าไม่มีการใช้ Nanite กับ Lumen เลย ใช้แบบระบบ polygon ธรรมดา Level of Detail แบบคลาสสิกเลยอะแต่ว่าเกมนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยก็คือมีปัญหาพวกเอฟเฟกต์เป็นเส้นๆ อย่างที่เคยเห็นไป ซึ่งไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ว่ามันไปเป็นส่วนไหนของเอฟเฟกต์อะตอนแรกนึกว่าเป็นเพราะ frame gen อ่ะปิด frame gen หาย สักพักหนึ่งก็กลับมาเป็นใหม่อ่ะปิด DLSS อ่ะ DLSS หาย แล้วก็พักหนึ่งก็กลับมาเป็นใหม่ สุดท้ายเราก็เล่นทั้งที่มันเป็นแบบนั้นอะรีเกมแล้วก็หาย แต่หลังๆคือไม่รีแล้วช่างมันก็แล้วกัน ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นเกม Unreal 5 ที่รันใช้ได้อะรันใช้ได้เลย ข้อดีก็คือคุ้มสำหรับเราเนี่ยนะ มันเป็นเกมที่ได้มาตรฐาน สามารถลากเราเล่นไปจนจบได้ก็คือเป็นเกมที่โอเคอะสำหรับเราคนเล่น Open World เป็นปกติอะก็คือสำหรับเราอันนี้ถ้าเลือกระหว่างเกมนี้กับเกม Ubisoft ก็พูดได้ว่าซื้อทั้งคู่มาตรฐานเดียวกัน แต่นี่คือเกมแบบถ้าคุณซื้อตอนลดมัน400กว่าบาทแล้วซื้อตอนราคาเต็มมันก็แค่1,200เพราะงั้นมันคุ้มค่าได้มาตรฐาน แล้วก็ไอ้ part ที่แวะเก็บของนู่นนี่นั่นอ่ะมันเหมือนจะน่าเบื่อแต่มันไม่น่าเบื่อขนาดนั้น เพราะว่ามันจะมี challenge อยู่ในตัว เช่นแบบ ถ้าเราจะมาฟาร์มแหล่งนี้ ตรงนี้จะต้องใช้ปืนยิงเท่านั้น ถ้าเราจะมาฟาร์มแหล่งนี้ต้องใช้ท่าวิ่งกระโดดตีเท่านั้น ใช้ heavy attack เท่านั้น ใช้ light attack เท่านั้น ตอนแรกเรานึกว่าแบบมันจำกัด challenge มันเพิ่มความ challenge ขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันไม่น่าเบื่อมั้ง ซึ่ง พอความเป็นจริงก็คือมันช่วยได้นะ มันไม่น่าเบื่อนะ ถ้าหากว่ามันไม่โกงเราเกินไปอ่ะ แต่ถ้าเราไปเจอ challenge พวกนี้ตอนเวลน้อยๆก็คือแบบทรมานทรมานจัดเลย เพราะงั้นถือว่า challenge ไม่น่าเบื่อใช้ได้เลยเหมาะ คือเราสามารถแบบลากตัวเองไปเก็บเกือบทุกจุดใน map ได้ ยกเว้น quest หาของ ไม่น่าเบื่อ แต่ถ้าจริงๆนะ ถ้าทุกคนอยากจะเล่นให้มันเป็นเกมเนื้อเรื่องที่มันหนักจริงๆอ่ะ เล่นเนื้อเรื่องไปเลยดีกว่า เล่นเนื้อเรื่องแบบรวดเดียวไปเลยดีกว่า ซึ่งเราว่า mindset นี้มันน่าจะมาจากการที่ quest ย่อยมันจางแบบจางมากๆแต่ถึงแม้มันจะจางขนาดนั้นเราก็ยังได้บทเรียนอะไรจากเกมนี้ระดับหนึ่งเหมือนกัน dilemma ที่น่าสนใจมากที่เราได้รู้เรื่องเนี้ยเหมือนเขาพยายามใส่ไว้แล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจอีกแล้ว เราเซ็งมากเลยอะไอเดียเขาดีมากอะแต่ว่าเขาดูไม่ใส่ใจในไอเดียของเขามากพอในการแบบเรียบเรียงเล่าเรื่องให้มันดีๆอะ dilemma มันน่าสนใจมากเลยนะว่าเกมนี้จะยืนอยู่ตรงนี้เสมอว่าคนนะมันโหดร้ายต่อกันมาเราสืบคดี คนร้ายมันก็ลอยนวลมันอยู่ตรงหน้าเรา คนตายก็เป็นผีอยู่ตรงหน้าเราเหมือนกัน แต่เราไม่ใช่ศาลเตี้ย เราไม่ใช่คนที่จะตัดสินคนอื่น เราเป็นมือปราบผี และทุกครั้งที่เราตัดสินคนอื่นอ่ะมันมีผลแห่งการกระทำที่ make sense มันมีผลแห่งการกระทำที่โหดร้ายตามความเป็นจริงในธรรมชาติว่าเมื่อเราตัดสินใจฆ่าคนที่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนผิดอ่ะเราก็เป็นฆาตกรคนหนึ่งมันเป็นของแบบนั้นซึ่งเกมเนี้ยเฮ้ยมันเล่าเรื่องนี้เกือบจะดีแล้วแต่แบบอันเนี้ยคืออันนี้สำหรับเราเนี่ยนะมันคือการพูดดีเกินความเป็นจริงของเกมแล้วแต่เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยถ้าหากว่าถูกเขียนได้ดีกว่านี้มันกระแทกใจเราได้มากกว่านี้อีกแต่ณตอนเนี้ยมันก็ได้แค่นี้ว่าเกมมันก็มีข้อดีอย่างนี้ไม่ว่าจะคดีไหนก็ตามมันคุมธีมในเรื่องนี้ไว้อยู่แต่ธีมของมันเนี่ยนะจางเหลือเกินยังกับหมอกในเกม Silent Hill นั่นแหละสุดท้ายสิ่งที่เรารู้สึกเซ็งๆกับเกมนี้นิดหน่อยก็คือเกมนี้เป็นเกมที่มีเอฟเฟกต์ในการปราบผีมีเวทมนต์อะไรพวกนี้แต่ไม่มี HDR เกมนี้ไม่รองรับ HDR แบบ native ถ้าอยากจะเล่นก็ต้องแบบใช้การ์ดจอ RTX แล้วก็เปิด RTX HDR แบบที่เราเล่นเองซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ <laughs> มันก็นิดนึงอ่ะมันก็นิดนึงเกมเนี่ยมันเอฟเฟกต์เนี่ยไอ้พวกแสงพวกไฟเนี่ยพอเปิด RTX HDR เนี่ยมันสวยมากเลยนะแต่แบบโอ้ถ้ามันรองรับ native เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ตาบอดตอนเปิด UI อ่ะอันนี้เปิด map ทีไรตาแทบบอดทุกทีนั่นแหละนี่คือข้อเสียของการที่แบบไม่มี HDR โดยธรรมชาตินะเนาะเพราะงั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราเก็บมาคุยกันสำหรับ Banisher Ghost of New Eden เราแนะนำนะถ้าหากใครอยากได้เกมยาวๆแล้วรู้สึกว่า self insert กับมันได้อะแบบเกมนี้เราได้เล่นเป็นมือปราบผีและเป็นการสืบคดีว่าผีถูกฆ่าได้ยังไงหรือมีเรื่องอะไรกันมาเนี่ยถ้าชอบก็จัดเลยคือถ้าหากว่าเราแบบไม่อินเนี่ยมันจะน่าเบื่อมากแต่ถ้าเราอินเราชอบเป็นอะไรแบบนี้อยู่แล้วอ่ะมันก็เป็นจุดที่ มันก็ใช้ได้ใช้ได้เพราะงั้นก็ถามว่าแนะนำไหม เราก็แนะนำว่าทุกครั้งที่มันลดตอนนี้มันน่าจะลดลงมาที่ 475 บาท หรือว่าต่ำกว่า ก็รอจังหวะนั้น แล้วเราว่าถ้ามันเป็นเกม 400 กว่าบาทเนี่ยมันคุ้มอยู่แล้วช่วงเวลาเล่นค่อนข้างยาวนาน ก็แนะนำซื้อตอนลดดีกว่า เพราะงั้นก็ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะ เป็นไงสำหรับเกมนี้ <laughs> เราว่า มันก็ทรมานระดับหนึ่งในการดูเหมือนกันเนาะ